สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ KanaKiss Channel เย้ และในวันนี้นะคะ คะน้าก็จะมาชวนเพื่อนๆนะคะทำสไลม์ค่ะ เป็นสไลม์ที่ทำจากน้ำลายเอเลี่ยนนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ เป็นน้ำลายเอเลี่ยนตัวนี้เลยนะคะ คือหลังจากที่คะน้าเนี่ยได้ถ่ายคลิปสไลม์จากร้าน ยี่สิบ บาทไปนะคะ ก็มีเพื่อนๆหลายคนเลยบอกว่าเจ้าตัวนี้เป็นน้ำลายเอเลี่ยนนะคะ สามารถเอามาทำสไลม์ได้ แล้วคะน้าเนี่ยก็ได้ไปดูวิธีทำมาเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้ววันนี้คะน้าก็จะมาลองทำไปพร้อมๆกับเพื่อนๆเลยค่ะ เอาล่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันนี้ก็คะน้าก็จะใช้เป็นถ้วยใบเล็กนะคะ เอาไว้ใส่เจ้าน้ำลายเอเลี่ยนค่ะ อันนี้ก็ใส่น้ำลายเอเลี่ยนลงไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เติมน้ำลงไปค่ะ น้ำเนี่ยคะน้าก็จะใส่ไปเท่าหนึ่งของน้ำลายเอเลี่ยนเลยนะคะ นี่ ชุบ แล้วก็คนให้มันเข้ากันนะคะเพื่อนๆ แล้วนี่นะคะก็เป็นน้ำลายเอเลี่ยนนะคะ ที่คะน้าเนี่ยคนแล้วก็เขย่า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 ไปแอบเขย่ามานะคะ มันก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาผสมกาวกันค่ะ คะน้าก็จะใช้ทั้งกาวน้ำใสแล้วก็กาวขุ่นนะคะ คะน้าก็จะใส่กาวน้ำใสไปสักประมาณสิบช้อนนะคะ เพราะว่าช้อนมันเล็กนะ ตามด้วยกาวขุ่นห้าช้อนค่ะ ก็กะเอานะคะ ประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ใส่สีที่เพื่อนๆต้องการลงไปนะคะ อันนี้คะน้าใช้สีเขียวค่ะ ใส่ลงไปนิดนึง คนให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ค่อยๆใส่น้ำลายเอเลี่ยนที่ผสมน้ำลงไปค่ะ ค่อยๆใส่นะคะ ใส่ทีละน้อยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน ถ้ายังไม่เป็นก็ใส่เพิ่มนะคะ คะน้าก็ไม่แนะนำให้ใส่ลงไปทีเดียวเยอะๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแข็งเกินไป คนให้เข้ากัน นี่เริ่มจับตัวกันเป็นก้อนแล้ว ใส่ลงไปอีก อันนี้คะน้าก็เพิ่งเคยทำนะคะ ที่เป็นสูตรที่ทำมาจากน้ำลายเอเลี่ยนเนี่ย นี่เริ่มจับตัวกันเป็นก้อนแล้วค่ะ เป็นสไลม์แล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะคนให้เข้ากันก่อนนะคะ หลังจากที่คะน้าเนี่ยเอาไปนวดเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่ แล้วมันก็ยืดได้มากๆเลยค่ะ นี่ ฟินสุดๆค่ะเพื่อนๆ คือแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ว่าอยากจะใช้กาวใสหรือว่ากาวขุ่น หรือว่าผสมกันแบบคะน้าก็ได้ค่ะ แต่ถ้าใช้กาวขุ่นอย่างเดียวเนี่ย มันก็จะเป็นเนื้อที่แน่นๆหน่อยนะคะ เนื้อดีมากๆเลยค่ะ โหยืดได้มากเลยนะคะ นี่ เอาละค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงจิ้มกันดูนะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจที่จะทำสไลม์จากน้ำลายเอเลี่ยนนะคะ ก็ลองไปหาซื้อมาทำกันดูค่ะ เอาล่ะวันนี้คะน้าคงต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย